อ่ะอันดับแรกครับ สิบห้า นาทีผ่านไปที่โม้ว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ยกตัวอย่าง คนอื่นที่ทำเรื่อง success เรื่องของการใช้ information ให้ฟังเรื่องของ Sepsis Fast Track เดี๋ยวประมาณสักสิบสไลด์แรกมันจะเป็นแค่ concept ก่อนนะครับผม concept ก็คือ concept ของ Health Information System คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นใดผมต้องปิดไมค์ที่ทำให้เราหอนก่อนนะครับ อันถัดไปนะครับสิ่งที่ต้องรู้ในคศ สองพันยี่สิบห้าสำหรับเรื่อง เอช ไอ เอส นะครับ ครับหายหอนแล้วครับคำว่าสิ่งที่บอกว่าเป็น top thing นะครับ อันนี้ผมถามผู้บริหารฝ่ายการที่อยู่ในฝ่ายการพยาบาลมนและผู้บริหารด้านสารสนเทศ และแพทย์กับพยาบาลที่ชอบใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็บอกว่าถามว่าต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ที่เป็น top thing เขาก็เลือกมาสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของ data processing ก็คือ เอ ไอ ใน healthcare เราจะพูดแต่ concept นะครับผม เพราะเราพูดวันนี้อีก ห้า ปีมันก็เชยแล้วครับสำหรับเทคโนโลยี อันที่สองครับ ก็มันมี pro ก็คือมันมีประโยชน์ มันก็ต้องมีโทษครับ งั้นจะต้องมีเขาเรียกว่าการกำกับติดตาม เรามี core value แล้วก็มีเรื่องของ governance ครับ governance ก็คือการกำกับติดตามนะครับผมเราก็ต้องมีนะครับ ไม่ควรจะใช้อย่างอิสระไปได้นะครับ แต่ก็จะมีการกำกับติดตามที่สำคัญก็คือเรื่องของ information security จริงๆ มันไม่ใช่แค่ตัว information ปลอดภัยครับเพราะใช้คำว่ากำกับติดตามคือ ผู้รักษาและผู้ใช้ข้อมูลและเจ้าของข้อมูลปลอดภัยนะครับ ก็กฎหมายที่สำคัญออกเมื่อประมาณสักห้าหรือหกปีที่แล้วคือกฎหมาย พี ดี พี เอ แก๊งวิศวกรทั้งหลาย แก๊งเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหลายเขาก็ว้าวอุ๊ยมันกังวลอะไร อืมแล้วก็หลายโรงพยาบาลกังวลมาก ตอนนั้นผมก็ทำหน้าที่เป็นดูแลเรื่องไอทีอยู่บอกจะไปกังวลอะไรกับ พี ดี พี เอ เพราะเราทำดีมาอยู่แล้ว เรื่องของความปลอดภัยของสารสนเทศ เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าเราอยู่ใน sector ฝั่งสุขภาพ คนที่เขียนเรื่องนี้เรื่องแรกจริงๆ ไม่ใช่พวกคอมพิวเตอร์หรอกในความเห็นผม Health Sector เนี่ยแหละครับ อยู่ในพรบร่มใหญ่ของเราเลยครับ เรารักษาคนเนี่ย เราเรียกว่าพรบสุขภาพแห่งชาติ มีมาตราแรก ๆ เลยนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเนี่ยครับ ข้อมูลสุขภาพของบุคคล การเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของบุคคลนะครับ ผมเป็นเรื่องของความลับ เป็นเรื่องของการดูแลนะครับ ต้องมีการคุ้มครองข้อมูลสุขภาพของบุคคล เราพูดก่อนกระทรวงเทคโนโลยีอีกด้วยซ้ำครับ เราพูดก่อน ไอ ซี ที นะครับ อยู่ในพรบสุขภาพแห่งชาติเมื่อหลายปีก่อน แล้วก็คนก็มาตื่นตอนเป็น พี ดี พี เอ จะเอายังไง ถ้าเราทำตามพรบข้อมูลสุขภาพได้ พี ดี พี เอ เนี่ยผมว่าเด็กๆครับ เรารัดกุมกว่าเขาอีกเยอะนะครับ จริงๆแล้วถ้าคิดนะครับ มันเหมือนบัญชีธนาคาร ทุกท่านมีบัญชีในธนาคารใช่ไหมครับ มีแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ เงินในแอปพลิเคชันนั้นเป็นเงินของใครครับ ของเราอาแล้วธนาคารทำไมต้องมายุ่งนะครับ ธนาคารก็มีหน้าที่นะครับทำให้เกิดความปลอดภัยหมายถึงเงินของท่านไม่หาย แถมปลายปีต้องมีดอกเบี้ย ข้อสองคำว่าปลอดภัยหมายถึงเงินของท่าน ถ้ามีเยอะ เราก็ไม่อยากให้ใครรู้นะว่าเรามีตังค์เยอะ สมัยนี้ถ้ามีน้อยอยากให้มีคนรู้เขาจะได้สงสารเราครับให้งานให้ตังค์ให้ให้ใช่ไหมแต่ถ้ามีเยอะเราไม่อยากครับเพราะกลัวเขาไม่สงสาร สมัยก่อนนะครับถ้ามีเยอะเขากลัวเลยครับกลัวจะได้มีคนมาจับผิดครับที่เอาเงินมาจากไหนใช่ไหมครับอาจารย์บดินทร์ก็ทำงานอยู่ในมอเนาะไอ้ทำทำมีเงินเป็นเลขเก้าหลักได้อะไรเงี้ยเหมือนที่เจ้าวาดท่านต่างๆ เจ้าคณะต่างๆนะครับเออท่านก็ทำหน้าที่ก็คือปฏิบัติธรรมสอนเผยแผ่ธรรมะทำให้มีเลขเก้าหลักได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่อยากให้มีใครรู้ใช่ไหมครับก็นี่แหละเพื่อความปลอดภัย ก็ไม่มีใครรู้นอกจากเรากับผู้ดูแลเป็นต้นงั้นข้อมูลสุขภาพจะเหมือนบัญชีธนาคารครับ เรามีสิทธิ์เข้าถึงได้ แต่ว่าทุกครั้งที่เรามีสิทธิ์ทำไมเขาต้องเขียนทำไมเราต้องมี username password ไอ ดี Face ไอ ดี ก็เพราะมั่นใจว่าคนที่จะเอาเงินไปใช้คือเจ้าของเงินจริงๆนะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องของความว่าความปลอดภัยเงินไม่หาย เงินมีเท่าไหร่ไม่มีใครรู้นอกจากเรากับธนาคาร ก็จะคล้ายๆกันครับอ่ะ เอช ไอ เอส คืออะไรก่อน ก็มีคนนิยามไว้ครับ มันบอกว่ามันเป็น integrate effort เป็นสมรรถนะที่ใช้คำว่า integrate อย่าไปใช้ภาษาไทยเลย มันคืออะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยครับ integrated effort นะครับ ก็เป็นสมรรถนะที่หมายถึงการจัดเก็บ แล้วก็เป็นกระบวนการคือเป็น process ในการรายงานแล้วก็เอาไปใช้ข้อมูลทางสารสนเทศก็คือ information ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และความรู้ ซึ่งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจการสร้างนโยบายใช่ไหมครับ โปรแกรม action ก็คือใช้ทำในหน้างาน แล้วก็ research ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงการทำวิจัยเหมือนที่ปโทปเอกทำอย่างเดียวแต่หมายถึงการเรียนรู้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นนิยามของ เอช ไอ เอส ที่ดีที่สุดนะครับ โดยพี่คุณพี่คนนี้ครับ อ่านยากครับลิฟเวลนะครับผมเขาก็นิยามไว้ตั้งแต่ ผมทำงานปีแรกครับ สองพันหนึ่ง นานมากแล้วเป็นปีแรกที่ทำงานเป็นแพทย์นะครับ ก็เป็นนิยามของคำว่า เอช ไอ เอส ก่อน ถ้าเราดูภาพ ภาพนี้เป็นภาพเก่ามาก แต่เขาผมก็เออ ก็ทุกวันนี้เราก็รับรู้มันเท่านี้แหละนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกับมันมาก รับรู้ด้านหน้างานแต่ภาพนี้สำหรับ Health Information Technology ก็มีตั้งแต่ครับ สหวิชาชีพ แพทย์พยาบาลนะครับ ผมเภสัชแลบเป็นต้นนะครับ อาจจะมีอย่างอื่นด้วยเช่น นักโภชนากรอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ นักสังคมสงเคราะห์ผู้บริหารนะครับ มีผู้ป่วย มีเรื่องของระบบประกันสุขภาพนะครับ นะครับผมมีเรื่องของผู้บริหารพูดแล้วนะครับ เรื่องของกระทรวงนะครับ เป็นต้น อันที่ผมก็จะมีเรื่องอันหนึ่งที่อยากให้รู้อันหนึ่งมี Certification Authority at เค บี ไอ ก็คือมี เขาเรียกว่าความปลอดภัยและความสามารถในการใช้และเข้าถึงข้อมูล นะครับ ก็ต้องมีการวางแผนไว้ อย่างถ้าใครอยู่ในหน้างานโรงพยาบาลเรารู้ นะครับ อย่างเช่นยาบางอย่าง ยกตัวอย่างยาอะไรดี เอาเป็นมอร์ฟีนแล้วกัน มอร์ฟีนใครมีสิทธิ์ที่จะออเดอร์ได้ ใช่ไหมครับ ก็จะมีเพราะฉะนั้นคน key order ในกระบวนการแพลตฟอร์มเทคโนโลยีสารสนเทศ ถ้าเรียกว่า เอช ไอ เอส ของโรงพยาบาลนะครับ ก็มีแต่แพทย์ที่เข้าไปออเดอร์ได้ แล้วก็ คนจัดยาก็ต้องเป็น เภสัชกรกี่ตาครับ อย่างน้อยสองตา นะครับ ก็คืออย่างน้อยสองคน ครับ ถ้าเภสัชกรหลายท่านใส่คอนแทคเลนส์เรื่องก็จะเป็นอย่างน้อย สี่ตาหกตา เพราะมีสี่เลนส์ใส่คอนแทคเลนส์มาทำงาน ก็เลยต้องมีอย่างน้อยสองตาเภสัชกรอย่างน้อยสองคนจัด แล้วจากนั้นตอนบริหารยาที่จะไปจ่ายผู้ป่วยก็ต้องมีอย่างน้อยกี่คนครับ double check ก็อย่างน้อยสองคนอย่างนั้นเป็นต้น มันก็เป็น authorize นะครับ เภสัชจะไปจ่ายยาเองให้กับผู้ป่วยได้ไหมครับ ไม่ได้ อย่างนั้นเป็นต้นนะครับผม ก็จะเป็นเขาเรียกว่า authorization คนจะคีย์คนจะจัด ซึ่งแต่ละระดับเองมันมีความรับผิดรับชอบนะครับ เรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศนี่ทำไมต้องมี authorize ก็คือมีความรับผิดรับชอบของมันอยู่ ก็อย่างเช่นตัวอย่างผมยกตัวอย่างแล้วมันเป็นตังของผม แต่ว่าผมไม่อยากให้รู้หรอกผมมีเยอะหรือมีน้อยแค่ไหน นะครับ ไม่ต้องอย่างข้อมูลที่อ่อนไหวเองก็มีเช่น ข้อมูลการถูกข่มขืนใช่ไหมครับ ในโรงพยาบาลในสถานพยาบาลของท่านทราบไหมครับว่าคนไข้ใครถูกข่มขืน ไม่ทราบใช่ไหมครับ เชื่อไหมว่าหนึ่งปีมันต้องมีครับว่าทำไมเราไม่รู้เลยแต่เราก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันมี นะครับผมแล้วเราใครเข้าถึงได้บ้างครับ ก็จะมีแค่แพทย์นรีเวชพยาบาลที่อยู่ใน โอ พี ดี และหอผู้ป่วยนรีเวช เอาแล้วชาร์จเราไปอยู่ที่ไหน บางโรงพยาบาลก็ล็อกกุญแจนะครับ อยู่ใน หอผู้ป่วยนรีเวชเท่านั้น บางโรงพยาบาลล็อกกุญแจอยู่ในสารสนเทศล็อกกุญแจสองชั้นไม่เคยให้ใครเข้าไป แต่ขออนุญาตต้องเป็นอย่างมอนอนี่ ชาร์จ rape ผู้ป่วยที่จะถูกที่เคยถูกประวัติว่าเคยถูกข่มขืนและมีคดีเหล่านี้จะ กุญแจจะอยู่ในหัวหน้าเท่านั้น เป็นต้นก็เป็นเขาเรียกว่า authority ในการเข้าถึงมัน คนอื่นเขาไม่เข้าถึงนะครับเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ อาจจะรู้ไปปลายทางสงสัยที่เอ๊ะทำไมคนไข้มี เอส ที ดี ทำไมคนไข้ต้องไป consult psychi ด้วยอะไรแล้วก็แค่สงสัยนะครับ แม้กระทั่งรหัสเองก็ลงรหัส เองก็ถูกปกปิดจากในคอม ไอ ซี ดี สิบ เคยได้แอกว่าเป็น rape ใน การ diagnosis นะครับ แต่ก็จะเป็นรหัสที่มองไม่เห็นอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่ยกตัวอย่างในการเข้าถึง เอช ไอ วี เองนะครับผมใครเข้าถึงได้นะครับบางทีบางข้อมูลเองก็อาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่อ่อนไหวโดย standard นะครับ แต่ก็อ่อนไหวเช่น การรู้เป็นมะเร็งบางคนไม่ให้รู้แม้กระทั่งลูกชายตัวเองนะครับ แม่มาทำไมก็ไม่รู้แต่แม่มาเรื่อยๆนะครับ ห้ามบอกลูกก็มี แต่ส่วนใหญ่มะเร็งเราจะมีแต่ลูกไม่ให้บอกพ่อบอกแม่ใช่ไหมครับ ก็ตามไม่ให้แล้วถ้าหากว่าเราตกลงกับเขาอย่างนั้นทำยังไงให้ข้อมูลไม่รั่วไหล ก็คือพูดถึงเรื่องของการ authorization นะครับ ถ้ามันเป็นในสารสนเทศเอง มันก็จะมีการ login ใช่ไหมครับ confirm ว่าเป็นใครใช่ไหมครับ ก่อนจะจ่ายยาได้ก็ต้องเป็นพยาบาลวิชาชีพอย่างเงี้ยจะมีน้องๆ nurse aide มาแอบ บริหารยาแทนได้ไหมครับ ก็ไม่ได้เป็นต้นบางโรงพยาบาลอาจจะอนุญาตให้ พี่ๆน้องๆ nurse aide key lab ช่วยพี่พยาบาลได้ แต่ว่าตอนดูผลก็ต้องเป็นพยาบาลอย่างน้อยขึ้นไปเท่านั้นที่จะเห็นผลต้นนะครับ อันนี้เรียกว่า authorization งั้นเรื่องของการลำดับขั้น manage มันไม่ใช่ manage อย่างเดียว แต่มันมีพูดถึงเรื่องของเนื้อของความปลอดภัย หรือเราจะพูดสไลด์ก่อนได้ก็คือไอ้นี่ครับ information security นั่นแหละนั่นก็เป็นให้เห็นภาพรวมว่ามันมีอยู่ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นโครงสร้างของการทำงานร่วมกันเฉยๆ ในฐานะข้างหลังเองมันก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมครับ มันต้องมี เซิร์ฟเวอร์ มันต้องมีสายแลนหรือ Wi-Fi แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลไหนใช้นะครับ ว่าสายสายแลนหรือ Wi-Fi มีเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ มีตัวโปรแกรม processing นะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ทำหน้าที่เก็บข้อมูล ถ้าในยุคที่ทันสมัยขึ้นก็จะต้องมีอินเทอร์เน็ต ให้ทำอะไรก็ช่างเถอะต้องมีอินเทอร์เน็ต เช่น เอ ไอ ต้องมีอินเทอร์เน็ต นะครับ อินเทอร์เน็ตทำงานได้ดีอันนึงที่มันก้าวไกลในวงการแพทย์ นอกจากอินเทอร์เน็ตมันเร็วเป็น ห้าจี ละ ลึกๆมันอีกอันนึงก็คือการมีเซ็นเซอร์ มันเอาทุกอย่างทางฟิสิกส์เข้าไปเป็นตัวอักษรได้หรือเป็นตัวเลขได้เขาเรียกสิ่งว่าเซ็นเซอร์ สมัยก่อนมันไม่อยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ มันอยู่ในเครื่องมือแพทย์ปกติ เช่นท่านวัดออกซิเจน sat เนาะ เป็นเรื่องของฟิสิกส์ใช่ไหมครับ ออกซิเจน sat ปลายนิ้ว pulse oximetry ดูสีของ เม็ดเลือดแดง ดูสีของฮีโมโกลบินที่ปลายนิ้วผู้ป่วยก็คือวัดแสงและสี แล้วแปลออกมาเป็นตัวเลข แต่ตัวเลขก็อยู่ที่ปลายนิ้วท่านต้องเดินไปเอง นะครับ ในสักสิบปีที่ผ่านมาก็มีคำว่า Internet of Things คำคำนี้คืออะไร ก็คือนี่แหละครับ เอาตัวเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตามเขานะครับ เข้าเป็นตัวเลขละแต่เป็นตัวเลขเสร็จลิงก์มาได้เลยโดยที่ ไม่ต้องเดินไปจดที่ข้างเตียงตลอดเวลาเป็นต้นนะครับ ไปอยู่ที่ไหนก็ไปได้ เราเรียกสิ่งนั้นว่า Internet of Things คอนเซ็ปต์ Internet of Things เป็นประมาณนี้นะครับ คือต้องมีอินเทอร์เน็ตที่ดี และมีเซ็นเซอร์เข้าไปได้ นะครับผมก็ทุกอย่างอยู่ในอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็เป็นคำพูดสักห้าปีที่แล้วกำลังบูม จริงๆก็ยังอาจจะใช้อยู่นะครับผม แต่พอมี เอ ไอ เอ ไอ มันรวบกินรวบหมดนะก็ทำได้หมด ก็จะมีเบื้องหลังเหล่านี้อยู่นะครับ มีเรื่องของความปลอดภัยที่ผมพูดการเข้าถึงเรื่องของการใช้เทคโนโลยีระดับต่างๆ แล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ แล้วสุดท้ายดีที่สุดนะครับมีอันนึงที่เราเจอบ่อยอย่างเช่น telemedicine ก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เมื่อวานสามวันที่แล้วมีรองคณบดีท่านหนึ่งของเป็นรองผู้อำนวยการมนพูดกัน สรุป telemedicine ที่ดีที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ คือไลน์ครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ ฟรีครับ ไม่ต้อง maintenance ครับ ใช้ได้โดยแพทย์และคนไข้ทุกคนครับ ไม่มีหรอกครับบ้านไหนบ้านคนไข้ที่ไม่มีไลน์ยากมากครับ มีเหมือนกันนะครับ อาจจะสักสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ในชนในชนบทนะครับให้เขาเติมตังค์สักสามสิบบาทแล้วก็คุยกับหมอได้แล้ว ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบอินเทอร์เน็ตโอ้ต้องมาเข้า username password อ่ะแล้ว security จะเป็นยังไง ก็หมอก็เห็นอยู่จำหน้าได้เป็นหน้าคนไข้ไหมล่ะใช่ไหมครับ เป็นคุณไม่ใช่คุณแล้วคุณหมอคนนี้เป็นหมอมะเร็งครับ เป็นความลับที่ sensitive นะครับเขาก็คงต้องจำหน้าคนไข้ด้วยยืนยันตัวตนด้วยสิ่งที่เขาคุยว่าจะให้เคมีวันนี้นัดกันมาก่อนเนี่ยกลายเป็นว่าไลน์ดีที่สุด หลายโรงพยาบาลในกรุงเทพทำแพลตฟอร์มนู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายใช้ ไลน์ โอ เอ หมดนะครับ ก็ไม่ได้ขายนะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่ก็นั่นแอปพลิเคชันมีเยอะครับ แอปพลิเคชันทางการแพทย์ในประเทศไทยมีเกิดใหม่มากกว่าปีละร้อยครับ แต่มีเจ๊งมากกว่าร้อยต่อปีครับนะครับ ก็ค่อยๆเลือกใช้นะครับ ทีนี้ส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้พูดไปแล้วในสไลด์ที่แล้วบ้างพอสมควรนะครับผม เอช ไอ เอส ของเรานะครับหนึ่งก็คือมีเทคโนโลยีนะครับผม เช่นมีเรื่องของข้อมูลที่ใช้เป็นเอกสารเดิมในสมัยเมื่อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก็ clinical documentation นะครับ โน้ตของแพทย์ตั้งแต่ซักประวัติตรวจร่างกาย progress note ใช่ไหมครับ ถ้าโรงพยาบาลทำ เอช เอ มีหน้า problem list สหวิชาชีพเอาไว้คุยกันใช่ไหมครับ มี nursing note ใช่ไหมครับผม มีที่ใช้ด้วยกันก็เป็น flow chart คือฟอร์ประหลอดเราเรียกนะครับผม อาจจะเป็นกระดาษอยู่หรือว่าเป็น electronic chart แล้วก็ได้ ทุกโรงพยาบาลก็ใช้ electronic chart หมดแล้วใช่ไหมครับ ตั้งแต่คนไข้นอกคนไข้ใน มีเรื่องของผลแลบนะครับ ภาพทางการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อาจจะช่วยการตัดสินใจ support ได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อ สิบ ปีก่อนก็จะมีอาจารย์ทางสภาเภสัชก็มาบอก decision support ของ ไอ ที ก็ต้องมีไว้บ้าง ก็จะมีส่วนนี้ซึ่งเป็นส่วนฝั่งเทคนิคเหมือนกัน อันนี้เป็นเทคนิคที่อยู่ในโอหน้างานเรา เช่น ไอ้ผมจะ decision support ผมยกตัวอย่างให้ คนไข้ต้องทานวาฟาริน เราก็กลัวมาก ถ้าเป็นเรื่องยาก็คือเรื่อง drug interaction แล้วก็เรื่องของ lab ไอ เอ็น อาร์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยู่ที่บอร์ดอยู่สามทุ่มต้องจ่ายวาฟารินตามออเดอร์ใช่ไหมครับ แต่วันนั้นสิ่งที่เราต้องกังวลก็คืออะไรหนึ่งอะดู clinical เองนี่เราไปดูคนไข้ได้ว่าวันนี้ active bleed ไหม vital sign เป็นยังไงไหมที่จะกินวาฟาริน กินได้ไปด้วยบางที เอ็น พี โอ ซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ กินได้อยู่ไม่มี active bleed อ่ะสารสนเทศถัดไป มียาอะไรไหมที่มี drug interaction อ่ะอันนี้เขาก็มาเอองั้นก็คีย์วาฟารินเนี่ย มันก็ควรจะมีออเดอร์เตือน อ่ะวันนี้คนไข้กินวาฟารินกับอะไรดีช่วงนี้คนเป็นหวัดเยอะอะซิโทไมซินอย่างเงี้ยอ่ะวาฟารินกับอะซิโทไมซินวาฟารินจะ overdose ได้ ก็มีการเตือนไว้ก่อน ก็เรียกว่าเป็น decision support ก็อาจจะเอามาลิงก์กับฐานข้อมูลยาด้วยกัน เรื่อง drug interaction อันนี้เราเรียก decision support อันนี้ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ของสภาเภสัชก็คอมเมนต์ไว้ตอนผมอยู่ไอทีว่าจะต้องมีให้ครบทุกยาที่เป็นยาสำคัญของโรงพยาบาลบางอันถึงขั้นต้องบล็อกเขาต้องบล็อกก็คือตลอดการจัดยาบริหารจัดยา ทุกคนต้องรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ในคนไข้คนนี้ก่อนที่คนไข้จะได้ยาถึง เป็นต้นก่อนถ้าอาจารย์บดินทร์จะสั่งวาฟารินเนี่ยคนไข้ที่กินอะซิโทไมซิน แพทย์ต้องรู้ว่าถูกเด้ง pop up เภสัชต้องรู้คอยเตือน พี่ๆพยาบาลก่อนเอายาไปตั้งไว้ที่ข้างเตียงแล้วบอกให้กินก็ต้องรู้และเตือนดูตลอดว่าอีกสองสามวันจะมีวาฟาริน overdose นะ อันนี้เราเรียก decision support แบบสิบปีที่แล้ว ยังไม่พอครับ บางโรงพยาบาลก็สามารถทำ advance แบบนั้นได้ ก็วาฟารินก็สั่งไว้ตั้งแต่ สิบ วันที่แล้วที่คนไข้ admit วันนี้คนไข้ admit day สิบเอ็ด มีการเจาะ ไอ เอ็น อาร์ แล้วได้ สี่ อันนี้ ห้า แล้วกัน เจาะ ไอ เอ็น อาร์ ที่ ห้า จะกินวาฟารินต่อไหมครับ ถ้าจะกินต่อต้องปรึกษาเภสัชกรวาฟารินลดโดสนะครับ คีย์คอมก็คีย์คอมฝั่งยาไปวิดูหรูนะ ฉันมีฐานข้อมูลเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เนี่ย ข้อมูล drug allergy ข้อมูล drug interaction บอกว่าเด็กกินวาฟารินกับอะซิโทไมซิน อ่ะก็เตือนนะ pop up ยืนยันนะเขาจะมีพอคีย์คีย์แพทย์คีย์ก็ยืนยันว่าจะยืนยันสั่งจ่ายเภสัชยืนยันสั่งจัดพยาบาลรับยืนยันจะสั่งจ่ายให้คนไข้ก่อนเพื่อให้รับรู้ อืมอันนี้ก็ระดับหนึ่ง ถ้าโรงพยาบาลที่integrate ได้ดี เอ้า มี pop up มาเลย ไอ เอ็น อาร์ ห้า วาฟาริน overdose แน่นอนคืนพรุ่งนี้อาจจะ bleed ได้แล้ว เพราะ ไอ เอ็น อาร์ จะเจ็ด แปด เก้า มีไหม อันนั้นมันนั้น อันนี้ก็จะให้เห็นภาพรวมของคำว่า clinical documentation test imaging นะครับ computer provide ก็คือ lab ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือ decision support มันทำหน้าที่คิดระดับหนึ่งนะครับ ถัดไปก็คือตัวองค์กรเองเป็นอย่างไรก็คือ organizational นะครับ เป็นหน่วยงานระดับ ถ้าเราเรียกกันก็คือแต่ primary secondary tertiary Healthcare ใช่ไหมครับ ก็เป็นหน่วยงานระดับไหน ก็เป็นบริบทของท่าน อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ เช่นอยู่ไกลผมเคยไปดูงาน เอาเป็น ท่านก็เป็นปัจจุบันท่านได้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นมนเรศวรผมเคยไปเลอตองคุเนี่ย ก็มีเทคโนโลยี ที่ต้องดูต่างหากที่ ที่ดีไซน์ต่างหาก ผมบอกเลอตองคุก็คือ ชนชาติเป็นชนชาติชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนี่มีสิ่งหนึ่งที่ เป็น unique อันนี้ก็คือเรื่องของการคลอด เอ เอ็น ซี และการคลอดผิดปกติมาก แต่เลอตองคุอยู่ห่างโรงพยาบาลอุ้มผาง ไม่เอาเป็นกิโลเพราะกิโลแค่ห้าสิบกิโล ห้าสิบกิโลเมื่อกี้ผมก็ขับรถมา นี่ก็สิบสองโลแล้วผมขับมาจากบ้านแค่สิบเอ็ดนาทีถึงใช่ไหมครับ ถ้าเป็นพวกเราอยู่ในอำเภอเมืองพิษณุโลกแต่เลอตองคุไปโรงพยาบาลอุ้มผาง เขาบอกว่าส่วนใหญ่เป็น high risk ต้องอัลตราซาวด์ ห้าสิบกิโลของเลอตองคุถ้าเป็นฤดูฝนใช้เวลาทั้งหมดสองวัน ครับ ในฤดูฝนจะไม่มีการออกมาเลยนะถ้าไม่จำเป็น เราจะมาอัลตราซาวด์ด้วยเหรอแม่ จี เอ อัลตราซาวด์เท่าไหร่ใครอยู่สูงบ้างครับ ไม่มีเพราะนี่เรียนแต่ med ในห้องนี้มีแต่ ผู้บริหารกับคนที่เรียน med ใช่ไหมครับเลยไม่รู้สูง เขาต้อง เอ เอ็น ซี เขาต้องอัลตราซาวด์อย่างน้อยสองครั้งอย่างเงี้ยตอน จี เอ ประมาณนี้ประมาณนี้แหม จี เอ ต่ำกว่าสิบสอง week ให้ลงจากเลอตองคุในหน้าฝนมาเพื่ออัลตราซาวด์กับหมอสูติก็ไม่มี งั้นบริบทขององค์กรเองก็สำคัญเขาเป็น ปัจจุบันเขาใช้ชื่ออะไรไม่รู้พระเทพพระราชทานให้ก็คือรพสตนั่นแหละครับก็มีผอคนและมีพี่พยาน้องพยาบาลที่เป็นศิษย์เก่าดีเด่นที่นี่นะครับ คนหนึ่ง แล้วก็มีคนช่วยดีไซน์ งั้นก็ไม่ยากครับเราจะเอาคนท้องไปอัลตราซาวด์ก็กระไรงั้นสารสนเทศของเราก็คือหนึ่งมีอัลตราซาวด์ไป ก็ยกเครื่องอัลตราซาวด์มีคนบริจาคอัลตราซาวด์ให้ อ่ะอัลตราซาวด์แล้วใครแปลผลก็มีพี่ที่เป็นศิษย์กับพี่พี่ศิษย์เก่าของเราคนหนึ่ง ก็เป็นพี่พยาบาลก็ไป well train ก็ลงมาเรียนอัลตราซาวด์กับคุณหมอสูสักสองอาทิตย์ ปีสองปีก็มา refresh สักครั้งหนึ่งเผื่อมีอัปเดตเทคนิคการทำอัลตราซาวด์ท่านก็ทำเรื่อยๆทำเก่งมากทำเก่งกว่าผมนะว่า ครับอาทำเสร็จเป็นยังไงถ้ามันยาก ก็มี Internet of Things สักทีก็มีคนบริจาคให้เครื่องครับ บริจาคเสาวัด เสาอินเทอร์เน็ต นะครับก็พุ่งมาที่ คุณหมอสูของโรงพยาบาล อุ้มผางและโรงพยาบาลแม่สอด เพราะหมอสูโรงพยาบาลอุ้มผางเป็นหมอสู general สูหมอสูโรงพยาบาลอุ้มผางเป็นหมอสูที่เฉพาะทางด้านการฝากครรภ์ ก็ consult กันได้งั้นบริบทขององค์กรก็เราเรียกว่า location ก็สำคัญ อันถัดไปก็เงินนะครับ พูดน้อยแต่พูดสำคัญ เวลาไปดูงานอย่าพูดว่าเขามีเงินเยอะแล้วเขาทำได้ แต่ให้พูดว่าเขาหาตังค์ได้เยอะเขาทำได้ เพราะก็แปลว่าเราก็หาตังค์ให้แล้วก็ทำได้ในบริบทของเราเช่นกันเรื่อง budget นะครับ ถ้าท่านเป็นผู้บริหารการพยาบาลท่านอย่าไปพูดว่าเขามีเงินเยอะทำได้นะให้ท่องแบบเขาหาตังค์ได้เยอะเขาเลยทำได้แล้วเราก็ถามเขาว่าหาตังค์ได้เยอะมาจากไหน เรากลับมาบริบทเราเราก็ต้องหาตังค์ได้เยอะแล้วก็ทำได้เหมือนกัน เพราะว่าสังเกตการไปดูงานส่วนใหญ่ที่มันไปดูเทคโนโลยีเราจะบอกว่าเขามีเงินเยอะเขาเลยทำแต่ให้ไปดูงานว่าเขาหาตังค์ได้เยอะยังไงแล้วเขามาทำใน context ของเรา นะครับผมเรื่องของ teaching status แล้วก็การเป็นนะครับ primary secondary tertiary care นะครับผมต่อไปมีปัจจัยสิ่งแวดล้อมนะครับผมที่จะใช้ประโยชน์เรื่องของ ทัศนคตินะครับอย่างเช่นสิบปีที่แล้วนะครับก็มีอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งตอนนั้นผมจะทำเรื่องของ telemedicine มันก็ไม่ใช่ telemedicine หรอกแต่เป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งจริงๆสุดท้ายมันเป็นแล้วนะครับแล้วมีอาจารย์อาวุโสท่านหนึ่งซึ่งท่านเกษียณไปแล้วไม่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ นะครับท่านก็บอกว่า ทัศนคตินะครับบอกว่าให้คนไข้เห็นข้อมูลได้ยังไงแต่ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ ฉัน diag อะไรไปฉันคิดอะไรไปฉันออเดอร์อะไรไปทำไมคนไข้ฉันต้องให้เขารู้ มันจะมีช่วงหนึ่งที่จะมีแอปพลิเคชันเห็นข้อมูลแพทย์จากโรงพยาบาลใช่ไหมครับ แต่ที่อาจารย์ทำก็คือหมอรู้จักคุณ ให้ไปก่อนได้ยังไง แต่ว่าท่านเตือนดีมากนะครับไปที่สุดของท่านท่านก็เลยไม่ไม่เอา say no ยังไงก็ไม่ทำแล้วก็เลยโรงพยาบาลท่านนั้น ท่านก็เป็นอายุรแพทย์ท่านหนึ่งก็โรงพยาบาลท่านนั้นก็ไม่สามารถที่จะเป็นโรงพยาบาลร่วมคิดค้นหมอรู้จักคุณแต่เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ใช้แอปพลิเคชันหมอรู้จักคุณเพราะท่านเตือนไม่ใช่ใช้ไม่ได้ให้คนไข้รู้ข้อมูลได้ยังไง นะครับแต่จริงๆแล้วอ่าแล้วก็ท่านก็บอกไปจริงๆท่านมีเหตุผล บอกเนี่ย ถ้าหากว่าผมสั่งแลบผิด อ่ะสมมติผมสั่งเป็น ดี เอ็ม ผมสั่ง fasting blood sugar บังเอิญไปคีย์ไม่ใช่ fasting blood sugar เป็น hepatitis B surface antigen ตื่นเช้ามามาฟังเป็น hepatitis แทนแล้วก็จริงๆนั่นเล็กนั่นแหละ แต่ว่าจะจะรู้ได้ไงว่าเป็นเบาหวาน คนไข้บางคนก็แค่ไม่ประทับใจแค่รู้สึกเสียเวลาแต่ถ้าเป็นเอกชนไม่ได้เลยนะครับเด้งขึ้นไปไปปุ๊บเอาฉันเสียตังค์ละเจ็ดสิบบาทฉันก็มีความหมายว่าฉันอดข้าวมาเจาะเลือดเจ็ดสิบบาทเพื่อลดน้ำตาลหลังจากที่ฉันอุตส่าห์พากเพียรฉีดอินซูลินมาได้ผลเป็นเฮปาไตติสมาก็เลยรู้ว่าหมอสั่งผิด อ่าก็ต้องระวังนะครับมันก็เป็น attitude ที่ต้องดู จริงๆแล้วท่านก็หวังดีท่านไม่อยากให้คนไข้เห็นข้อมูลที่ไม่ถูก verify ให้เกิดความถูกต้องแม่นยำก่อนต้น มันก็เป็น attitude แต่สุดท้ายนะครับเมื่อสามเดือนที่แล้วผมพาแม่ไปกรุงเทพ แม่ผมเป็นมะเร็ง คนไข้ข้างๆก็เดินมาพร้อมกับถือมือถือให้พยาบาลอย่างนี้ เลือดไม่ผ่านครับ ก็แปลว่าอะไรครับเขาก็ทำหน้าแบบสลดสลดนิดนึงนะเขาไม่ทำอะไรเลือดไม่ผ่านครับ เดี๋ยวจะไป ทำตัวใหม่ทำตัวดีๆมาใหม่ครับแอบฟังอยู่ไปโด๊ปมาใหม่ แล้วก็พี่ทำหน้าที่หนูเลยเลยด้วย สองอาทิตย์หน้ามาเจาะเลือดใหม่ถ้าเลือดผ่านหนูให้มาให้ยาแล้วแกก็ตาเศร้าๆพี่พยาบาลก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่ทำหน้าทางแอปแล้วก็กลับไป มันไม่ใช่เรื่องความสะดวกนะแต่มันหมายถึงเจ้าของข้อมูล ก็คือค่า white blood cell คุณเจ้าของข้อมูลคือคนไข้ไม่ใช่หมอไม่ใช่โรงพยาบาล ไม่ใช่พยาบาล ตัดสินใจด้วยตัวเองได้ ก็อย่างน้อยไม่ต้องรอแล้วว่าอยู่กรุงเทพ ดูแล้วเขาเหมือนมีอาชีพที่เป็นรับจ้างรายวัน ในวันนี้ฉันก็ลาแล้ว แต่ว่าฉันเหมือนไปทำงานต่อได้ ก็ไปทำงาน แล้วก็ทำใจว่าต้องไปโยกแล้วอีกสองอาทิตย์ก็มาเจาะเลือดใหม่ เป็นทัศนคติของการถึงข้อมูลที่เป็น real time ก็ต่างกันอันนี้ก็พูดถึงเรื่องของทัศนคตินะครับ ครับ ถัดไปฝั่ง human ก็มีเรื่องของ competency ของเราเรามี competency เรื่องของการรักษาพยาบาล กระบวนการดูแลผู้ป่วยการบริหารพยาบาลใน competency ของเรา นะครับ workload แล้วก็ work positioning ซึ่งหมายถึง workflow ด้วยเป็นอย่างไร ก็เหมือนที่ design workflow แต่โรงพยาบาลในการที่จะดูแลต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างในตอนเราทำแบบฝึกหัดอีกทีในชั่วโมงท้ายนะครับ ก็จะเป็นสี่ส่วนเป็นหลัก นะครับ ก็ยกตัวอย่างเสร็จ ก็จะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก็มีคน ให้นิยามมันอีก สองพันยี่สิบสาม ว่าจริงๆ พี่ๆวิศวกร อาจารย์วิศวกรเขาท่านก็ว่างท่านก็ให้นิยามให้ทุกสิบปี ทำนิยาม เอช ไอ เอส ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ บอกว่าเนี่ยเป็น critical system ที่ deploy สำหรับช่วยนะครับ มันช่วยนะ มันไม่ใช่เป็นนายเรา องค์กร และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดนะครับ เรื่องของสุขภาพใน area ของสุขภาพนะครับ เพื่อที่จะร่วมกันนะครับ ที่จะใช้ข้อมูลให้มัน disjoint ก็คือใช้แบบไร้รอยต่อทอเต็มผืน นะครับ เพื่อที่จะ modernize health process ก็คือที่จะปรับปรุงกระบวนการดูแลสุขภาพทั้งหมด กระบวนการสุขภาพทั้งหมดนะครับ โดยที่จะ integrate ภาษาของท่านยิ่งลักษณ์แปลว่าบูรณาการนะครับ สมัยยิ่งลักษณ์ใช้คำนี้นะครับ นะครับ เพื่อให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับผม แล้วก็ integrate ให้ health function ต่างๆ ที่แตกต่างกันนะครับ สามารถที่จะ ข้ามทำงานร่วมกันได้ ข้าม across กันได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกว่าเนี่ย มันก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ healthcare delivery ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนิยามแบบโลกสวยนะครับ ตอบแบบนางงามมาก ขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่เขาเข้าใจสองสองสิบยี่สิบปีผ่านไป เขาก็ให้นิยามของ เอช ไอ เอส ต่างกันไปเรื่อยๆนะครับ